เมื่อคืนนุ่นก็ไปให้หลุย
<laughs> เป็นการต้องคืนบุญคุณซึ่งกันและกันเนี่ยเหรอ
ใช่แล้วเขานอนน้อยมากคือแบบเมื่อคืนเริ่มประมาณตี 2กว่าใช่ไหมคะถึงบ้านกว่าจะอาบน้ำตี 3เงี้ยแล้วเขาก็ตื่นเป็นคนตื่นเช้าเขาก็เด้งตื่นมาประมาณ6-7 โมงเขาก็ตื่นแล้วไงเราก็เลยวันเนี้ยก็เลยตอนแต่งหน้าอยู่อ่ะเขาก็เริ่มแบบงัวเงียก็เลยว่าเบลเบลพี่ฝากหลุยไปนอนห้องเบลได้ปะ
อืม
ก็เลยแบบเบลบอกให้พี่หลุยมาเลยมาอยู่กับแม่หลุยก็ไปนอนห้องเบลจ้ะ
อย่างนี้พอทำงานหนักอย่างนี้มันมีเวลาทำอย่างอื่นมันหมายถึงว่า เวลาสองคนอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้ทำงานหนักขนาดนั้นจ้ะ
เราทำอะไรกันล่ะถ้าไม่ต้องทำงานหนักอ่ะ
ทำงานบ้าน
อ่า
ให้พูดแบบละครนะ
อ่า
คุณพี่ไม่ทำกันบ้านหรอ
เพราะว่าก็คือตั้งหน้าตั้งตาแล้วไง
ใช่แต่ว่าก็แบบ ก็เผื่อมีธรรมชาติได้อะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบว่า มันเป็นเรื่อง สำคัญของผัวเมียไหมที่แบบว่าเป็นเรื่องปกติใช่ไหม
ไม่แต่ลูกแต่
ปล่อยใจก่อนใช่ไหม
อะไรเนี่ยเรา
มีเวลาอยู่ด้วยกันเลย
ไม่หรอกมันโตแล้ว
เมื่อก่อนต่างคนต่าง
มันก็จำเพาะอะไรอย่างงี้ก็ต้องดูวัน
ไม่เพราะจริงๆแล้วจริงๆเพราะหลายคนที่เห็นว่าคุณหลุยเขาก็ฟิตรูปลงตลอดเขาก็รู้สึกว่าแสดงว่าเขาต้องมีกำลังวังชามาก หมายถึงว่าเขาฟิตออกกำลังกายแล้วเขาก็ต้องแบบว่าตั้งใจ
ใช่เขาแรงดีเขาแรงดี
อ่ะ
ออกกำลังกาย
พอเขายกเวทเยอะเขาก็เลยแรงดี
อ่า
แต่เขาไม่กด
เราอะถามมาใช่อยู่แล้วแหละ
แสดงว่าพี่นุ่นก็เหมือนยังมี เขาเรียกว่าอะไรความหวังกับธรรมชาติถือว่าต้องได้
จริงๆอ่ะมีความกลัวประมาณนึงเพราะด้วยเรทของอายุเนาะกลัวแบบกลัวความผิดพลาดประมาณนึงแหละเราก็รู้จักหลายคนเราก็คุยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ ไม่รู้สิแต่ว่าอย่างพี่บุ๋มอ่ะพี่บุ๋มก็ดีเนาะแบบอะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็มีความรู้สึกว่า เราก็น่าจะไปทางนู้นแหละ แต่ว่าถ้าติดธรรมชาติเราก็โอเคไปทางแบบไปหาทางหาหมอเก็บไข่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไปทางนู้นคือ
จริงๆต้องมีระยะเวลาไหมครับว่าเมื่อไหร่ถึงจะไปแบบว่าฝั่งเก็บไข่
จริงๆอ่ะนุ่นวางไว้ว่าต้นปีนะคือสิ้นปีเนี้ยเขามีคอนเสิร์ตที่อุดรใช่ไหมนุ่นก็เลยมีความรู้สึกว่าถ้าเท่ากับท้องแล้วจริงๆก็ขอแบบปีนี้ขอเหมือนเคลียร์ทุกอย่างเที่ยวเพราะว่าก็เพิ่งได้พักจากละครเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเรายังเลยบอกอยู่ว่ายังไม่ได้อยากรีบที่จะแบบโหพักเสร็จปั๊บรีบทำเลยอะไรอย่างเงี้ยขอว่ามีเวลาให้ตัวเองบ้างได้เที่ยวได้แบบได้เจอเพื่อนเจออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่หลังจากนี้คือไม่ได้รับงานอะไรเลย
ไม่ พรหมลิขิตเป็นเรื่องสุดท้ายที่ on air แล้วค่ะหลังจากนี้จะไม่ได้มีละครให้เห็นเท่าไหร่แล้วเพราะว่า
ตั้งใจไม่
<laughs> ผัวไม่ได้รับค่ะไม่ใช่ไม่อยากรับผัวไม่ได้รับ
ผม ผัวเลี้ยงแล้วเนอะเขาพูดอย่างนี้ก็อวดอะไรอะ
ไม่อยากให้
ถามจริงๆอะไรที่มันทำให้รู้สึกเปลี่ยนความคิดว่าเราอยากมีลูกเพราะก่อนหน้านี้เราจะตั้งเป้าว่าเป็นตายายไปเลย
จริงๆนุ่นอยากมีลูกมานานแล้วค่ะเป็นคนตั้งปณิธานว่าต้องมีลูกอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าต้องหาหลวงก่อน แล้วกว่าจะมาลงหลักปักฐานเนาะ ต่างคนก็ต่างทำงานมีครอบครัวด้วยต้องดูแลอย่างเงี้ยค่ะพอวันหนึ่งมันแบบ มันเกิดใช่ขึ้นมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็เลยตัดสินใจอ่ะแต่งงานแต่งงานเสร็จปั๊บมันก็ plan มีลูกพอมีลูกมันก็ต้องมาดู rate ของอายุตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พี่นุ่นแล้วพี่หลุยยอมรับกับแบบกับการที่แบบในอนาคตถ้าแบบต้องฉีดฮอร์โมนที่ท้องอะไรเงี้ย เขาจะ
เขาว่าเป็นห่วงเรานะแต่เราก็มีความรู้สึกว่าเราเป็นคนสู้อะแบบมันเขาเจ็บอะเออเราเป็นคนเหมือนแบบเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องแบบเล็กน้อยอะคือเราเจออะไรหนักๆมากกว่านี้แล้วอะไอ้เรื่องพวกเนี้ยมันเป็นเรื่องเบาสำหรับเราแล้วมันก็เอาตรงเข็มมันเล็กมากแบบเล็กแบบเล็กมากๆจริงๆมันไม่ใช่เข็มฉีดยาที่เป็นฉีดยาวัคซีนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นคือมันแล้วด้วยไขมันหน้าท้องของเราที่แบบว่า support มันด้วยอย่างเงี้ยเออมันก็เบาๆ
แสดงว่าทำการบ้านหาข้อมูลมาแบบได้เยอะแล้วใช่ไหมคะว่ากระบวนการมันต้องทำอะไรยังไงบ้าง
อ๋อนุ่นผ่าน process นั้นไปแล้วค่ะผ่าน process การเก็บไข่ไปแล้วก็พอจะรู้อยู่แล้วว่ามันเป็นยังไง
ตอนนี้ก็แค่เหลือเอาเข้าไป
อ๋อ
ใช่เหลือเอาเข้าไป
อ๋อแสดงว่าถ้าเขาดาวปุ๊บก็คือได้เลย
ก็ต้องดูก่อนเขาดาวจะเละขนาดไหน
ต้องดูเลิกไหมว่าจะต้องมีภายในปีอะไรยังไง
คือแบบมีช่วงหนึ่งที่ไหว้พระจัดแบบโน่นนี่นั่นแต่เราก็มีความสุขไม่ใช่ไม่เชื่อแล้วนะแต่มีความสุขสุดท้ายอ่ะเราต้องมีความสุขก่อนอ่ะ คือบางทีแบบงงว่าแบบฉันไปบนที่ไหนบ้างวะแล้วเผื่อได้ขึ้นมาอ้าวลืมว่าไปบนที่ไหนต้องไปแก้บนที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยก็เลยมีความรู้สึกว่าทุกวันนี้ก็คือแค่สวดมนต์ไหว้พระแล้วก็ขอพรแต่ว่าไม่ถึงขั้นแบบมูอะไรที่จะแบบขอลูกแล้วเพราะเรามีความรู้สึกว่าแค่สวดมนต์ไหว้พระเทวดาเขาก็จะมาเกิดเองแหละอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างเรารู้สึกไงบ้างอย่างเพื่อนดาราหลายคนเหมือนไม่เคยยังไม่มีลูกยากมีลูกยากแต่อยู่ดีก็มีกันมันใจชื้นไหมว่าฉันต้องมีวันนั้น
คือนุ่นเคยเจอหลาย ๆ คนที่ตอนนี้เริ่มมีแบบมีมาแล้วอะไรเงี้ยเรารู้เลยว่า process ของเขาไม่ต่างจากเราหรอกอะไรเงี้ยเพราะว่าทุกคนก็พยายามอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่ามันเป็นข้อดีที่ว่า ถ้าเราพยายามอ่ะเห็นไหมว่ามันสำเร็จอะไรอย่างเงี้ยนุ่นก็จะมีความรู้สึกว่าเห็นไหมว่ามันสำเร็จเราต้องมองเราต้องผ่านเรื่องที่เราคิดว่าเราเจ็บปวดอ่ะเรามองไปถึงความสำเร็จอ่ะมองภาพมันไปว่าเอ้ยเราแบบเข้าห้องผ่าตัดแล้วนะเราอุ้มลูกออกมาโชว์พี่ๆแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะนุ่นมองไป process นั้นแล้วอ่ะแต่ไม่ได้คาดหวังขนาดนั้นแต่มันแค่จินตนาการไว้เพื่อให้เรารู้ว่าเออ
อืมอืม
goal ของเราอ่ะคือสิ่งนั้น
อย่างมีวิวัฒนาการมันสามารถมีลูกแฝดได้เราเคยคิดถึงตรงนั้นมาทีเดียวเลยจบ
จริงๆก็อยากมีแฝดนะแต่เรามีความรู้สึกว่าร่างกายเราไม่อยากเสี่ยงเพราะเราเสี่ยงถ้าไปก็ไปคู่ไงหมายถึงว่า
สองใบ
เออถ้าสมมุติว่าแบบมันเกิดอะไรขึ้นอ่ะมันเขาคู่อ่ะมันแบบเราไม่ละจิตใจคงไม่น่าจะไหวอะไรอย่างเงี้ยก็เลยมีความรู้สึกคุยกับหมอว่าเราคุยกับหลุยหลุยก็บอกทีละคนก็ได้อาจจะแบบท้องเสร็จท้องต่อเออจะถึงไหมล่ะ
อ๋อปีท้ายปี
นุ่นแต่ไข่ของนุ่นจำนวนเยอะใช่ไหม
ไม่ได้เยอะมากค่ะใช่เพราะว่าตอนเก็บไปเยอะแหละแต่พอไปคัดจริงๆอ่ะมันก็แบบตามสภาพ
ไม่ได้เยอะมาก
กี่ใบประมาณกี่ใบเพราะบางคน 5 ใบ
ตามสภาพ อืม อย่าเดี๋ยวก็ไปแทงหวยอะไร
แต่ของคุณหลุยก็คือแข็งแรงมั่นคง
โอ้ยหลุยนี่คือแบบเขาไป test มาแล้วลูกเขาว่ายน้ำดีมากเออเขาแข็งแรงมากจริงเออลูกเขาแข็งแรงอย่างงี้น่าจะผิดที่เรานี่แหละ
เอ อพุ่งอ่ะใช่ไหม เออ เออถ้าถามเรื่องคุณหลุยการที่ถอดเสื้อโชว์ซิกแพคที่เขาหุ่นดีเราห่วงบ้างไหมหรือว่าณวันนี้ยังห่วงอยู่ไหม
จริงๆก็ไม่ได้เคยห่วงตั้งแต่แรกนะเพราะเรามีความรู้สึกว่าเรารู้ว่าเขาเป็นคนรักการออกกำลังกายแต่มันมีข้อหนึ่งที่หลุยเขายังรู้สึกว่าเขาทำไม่ได้คือเขาออกกำลังกายเฉยๆแต่เขายังไม่เคยได้หุ่นที่เขาอยากได้ แล้วก็มาล่าสุดเนี่ยเขามีความรู้สึกว่ากัดฟันทำเพราะเขาอยากเห็นตัวเองครั้งหนึ่งมีซิกแพคแบบเป็นลอนๆแล้วตัว lean ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ support เขาตามภาษาเราอะไรอย่างเงี้ยก็แบบลง IG เพราะเรามีความรู้สึกว่าเขาเป็นคนไม่ค่อยเล่น IG แล้วถ้าเขาลงเยอะๆเขาจะเลี่ยนตัวเองแล้วเขาจะรู้สึกเขินตัวเองไงก็เลยเอามาเดี๋ยวลงให้อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเราเป็นคนเลือกรูปลงให้เหรอ
เออนุ่นชอบแบบหมายถึงว่า มันเป็นการ support แหละรู้ว่าถ้าเราลงรูปเราแบบเอ๊ะอะไรอย่างเงี้ยมันดูแบบเออแต่ผู้ชายเราแบบ
มันจะดูเขิน
เออมันก็เขินอะไรอย่างเงี้ยนุ่นก็เลยเออเดี๋ยวเอารูปหลุยมาลงดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเขาอุตส่าห์แบบฟิตขนาดนี้เราก็อยาก ให้คนอื่นรู้ว่าแบบเฮ้ยเขาเป็นคนที่แบบตั้งใจมาก
แล้วคุณนุ่นคุ้นเคยไหมกับ หมีหมีกับแบบว่าเออซิกแพค
เขาก็มีแพ็กบ้างเป็นแบบข้างบนแต่ว่าเขายังไม่ lean แบบคือเขาเลยบอกว่าแบบเนี่ยให้อธิบายอีกแล้ว
เนื้อสัมผัสมัน
เออเวลา
โอ้โห
มันก็เนื้อฝรั่งอะเนาะมันก็จะ
เออ
อ้าวนุ่มนุ่มเออ
แบบนิ่มนิ่มๆเออแบบเนื้อมันแบบเนื้อเยอะเอออะไรประมาณเนี้ยแบบว่าคอคืออะไรเขาก็จะเหมือนแบบเนื้อเยอะอะเนื้อนิ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีเนื้อ
อยู่บ้านน้อยชิ้นมันไหวไหมคะช่วงนี้แบบว่าเสื้อถอดมาหมดแล้วไม่ใส่
ก็ประมาณนั้น
เราได้อย่าไปดูเสียงเองเราได้อย่าไปดูเสียงเอง
ก็ ประมาณนั้นก็ป้าเขาเข้ายิมอยู่บ้านเขาก็ต้องถอดเสื้อเขาร้อนอย่างเงี้ยเออเป็นเรื่องปกติไหม
เราชินไหมเราชินไหมเราชินไหมกับการที่แบบว่า
ชินเอาเงี้ยเอาตรงคุยอย่างเงี้ยมันเป็นอย่างนี้เนาะแต่อยู่บ้านจริงก็คือมองหน้าแล้วก็แล้ว แบบมันไม่ได้อะไรขนาดนั้นหรอกอะไรอย่างเงี้ย
อ้วน
<laughs> อ๋อเหรออ๋อเหรอ
เออ
จ้า
โอเคครับ
ขอบคุณค่ะ เสียงก็จะไม่มี